ของโฟแปรเปิดลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสอง
ยืนเหม่อครับไม่ได้ขยับขึ้นมาครับแล้วดูจังหวะเทคมงโอ้โห
และนี่เป็น2 assist ของอนันต์ยอดสังวานนะครับ
ให้ยิงไม่เอาครับ assist ดีกว่าครับโอ้โหเกรงคอ
มาสะครับโอ้โห
เอาครับกลับสู่เกมได้ครับโอ้โหช่วงต้นครึ่งหลังครับ ประตูท้ายครึ่งแรกนี่สำคัญครับเอาครับสิงคโปร์ โดนไทย ตีเสมอ2
ตัว
โอ้สบายครับแปรสจวตครับยืน
สังวานนะครับ
ให้ยิงไม่เอาครับ assist ดีกว่าครับโอ้โหเกรงคอรอมงครับ 2-2 ครับ
ดูครับดูมาสะครับโอ้โห
เคลียร์ไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้ก็ยังไม่ดีใจครับเดี๋ยวดูจังหวะยกกลับเข้าไปก่อนเดี๋ยวเปิดแล้วฉลับครับแล้วเขามงสกัดไม่ดี
ตัว
โอ้สบายครับแปรสจวตครับยืน